สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคนะครับ ในโหมด Manager นะครับ ดูว่า 433 ของแผนนี้เนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นธรรมดาป้าก็ขาย ยูคิเล่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ ในหมวดผู้จัดการทีมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 500 กว่าๆนะครับ แท็กติกของพี่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแชร์ให้ดูแล้วกันนะครับ ยังเป็นแท็กติกเดิมอยู่นะครับ ก็ความเร็ว 2 ระยะส่งบอล 1 เกมรุกนะครับเป็นการบุกนะครับ อิสระนะครับ การบุกของเราก็จะเป็น 2-1-2 อิสระนะครับ เกมรับก็ปรับไปแล้วแต่นะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น 2-1-2 นะครับ แล้วก็คุมพื้นที่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดู 4-3-3 1 เกม แล้วก็ 4-3-3 holding อีก 1 เกมแล้วกันนะครับ ดูว่า OVR 104 จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน หรือไม่ต้อง OVR 104 ก็ได้ OVR 103 ก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นแบบแผนที่ดีนะ ไปดูกันว่า 2 เกมนี้จะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับ
Welcome on what is a fine day for football.
โหด ร้ายเหลือเกินนะฮะ
I'm delighted to be able to report.
แต้มเราอย่างน้อย เลย
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson. And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
เฮ้ยเจอ 4-3 เหมือน กันเลยครับทุกคน เอาว่ะ
It's Milan
เอาเรื่องเลย
against Feyenoord.
4-3 เหมือนกันเลยครับผม
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
เริ่มเกมฮะ 4-3 นะ ครับแดนกลางมันจะแน่นๆหน่อยนะ ครับ
Whichever team wins more of those battles will win the game.
ก็เหมาะกับ การจ่ายบอลสั้นๆนะครับ 4-3 holding มันก็จะแบบมีระยะที่กว้างกว่าไกลกว่านะ
Ballack.
ครับ
Well, he's certainly not alone.
โอ้โห โดนซะแล้วลูกนี้
It is the ideal opening.
โรนัลโดครับผม เปิดเกมเปิด สกอร์ เบิกสกอร์
Well, here it is again, and he hits this so sweetly, doesn't he?
ให้ก่อน นะครับ ลูกนี้โร นัลโดไม่มีใครปิดไว้นะครับ
That's a brilliant goal from a top-class player.
แล้วก็ไม่ต้องจับนะครับ ยิงได้เลย
Are back underway, and 1-0 it is.
โดนไปนะครับ 4-3-3
Let's see what happens next.
เนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางมันจะแน่นๆหน่อยนะฮะแต่พอเสียบอลเนี่ยมันก็ไม่มีตัวแบบตัว
Salah.
CDM อ่ะ
Salah.
ลูกนี้โมซาร่าโอ้โห
Vieira. And there is the goal! He's found the net.
ใจอย่างนี้ยังการเล่นเอง
Joy unconfined.
<laughs> <laughs>
Well, here we can see again just how well Salah did to get the cross into such a good area, and he makes no mistake with the finish.
นี่ AI จริงๆใช่ไหมเนี่ยนึก ว่าเล่นเองโอ้โหจ่าย โคตรดีเลย
He showed a lot of composure there.
นักเตะ OVR เท่ากัน ทำไมมัน
So the ball rolling again, 2-0 the score.
ผลมันต่างกันอย่างนี้ ไปฮะ เนี่ยตรง กลาง
Zinedine Zidane.
มันจะ แน่นๆหน่อยครับมันจะแบบ
Can they create something from here?
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ box to box น่าจะเหมาะ
Now Zidane. Now Mo Salah. Ballack. Well, there to intercept. Kylian Mbappe.
เอ็มบาเป้
Gullit.
โอ้ โอ้อย่างเซฟเลย
And a little too close to the keeper in the end.
ดอนนารุม่า30 อ่ะยังพอได้อยู่นะ
Vieira. Mbappe. Vieira. And teammates around him.
โอ้พลิกบอลไม่ดีครับวีล่าลูกนี้
Zanetti.
เปิดก็ไม่ดีอีกต่างหากเข้าซองดอนนารุม่าด้วย ชึบ
Ballack.
บัลลัก
Ronaldo on the ball. Ronaldo.
ฝั่งหนึ่งเขาใช้เป็น บัลลัก work rate ก็ 433 โทษทีฮะเกมรุกกลางๆเกมรับสูงแล้วก็มีเวล่านะเขาใช้
And return to Ballack. Well, he stopped them in their tracks.
work rate เกมรุกกลางๆเกมรับสูงถึง2 คนครับมีเว
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
ล่าแล้วก็ บัลลักนะครับผม
We're at the end of 45 minutes in this game.
บีกเป็นเลอาว 433 เหมือนกัน
Away they go again. Second half is underway here.
อีกคนหนึ่งซีดาน ไหม กองกลางของเขาอะ บัลลักเวล่าแล้วก็ซีดานแตกต่างกันแค่เราใช้กุลิตของ เขาใช้เป็นบัลลัก
Zinedine Zidane. Virgil van Dijk.
หรือจะถึงเวลาของ
Ruud Gullit.
รุดกุลิต จะต้องออกไปแล้วหรือเปล่า
Mbappe.
บาเป้ จ่ายเถอะนั่นแหละ
Gullit. On to Mbappe.
โหขอซิงมาอย่างนี้
Salah. Oh, this looks useful.
อุ้ยโดนบล็อกได้ครับ
And clears the danger.
มีโอกาสได้ยิงนะแต่ว่า ติดบล็อกครับ โยฮันคไรฟ์
Virgil van Dijk. Gullit.
นั่นไง
Zinedine Zidane. Patrick Vieira.
วีเอล่าครับ
Zanetti. Well, the attacking options appear plentiful.
โอ้โห
A fine reading of the situation.
มันชัดเจนมากเลยนะการจับบอลนักเตะจับบอลไม่ได้นี่มันหมายถึงว่าแบบ เกมนี้เหมือนเราจะโดน
Patrick Vieira. Rafael Leao.
บทลงโทษของระบบเล่น แล้วนะครับผม
And they need to get tighter here. And collected tidily. He had plenty to think about.
นักเตะ จับบอลไม่ได้นี่รู้เรื่องเลยนะ
And into the last 15 minutes of action.
โอ้โหจ่ายแบบนี้
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
เรียบร้อย เกมนี้ไม่ใช่เกมของเราแน่นอนครับ ระบบไม่เอื้อแน่นอน
Rafael Leao.
ดูจากการจ่ายบอลดูดิเขาจ่าย บอลยังจะ
Given away by the Rossoneri.
อะไรก็ถูก
And the referee blows the whistle. It is a free kick. Vieira. Now Mo Salah.
Johan Cruyff.
โยฮันไค ร
And he has options available.
ไปไม่ได้ก็ต้องส่งคืนเพื่อนครับลูกนี้โยนไคร
Cruyff.
ไหลมาที่ โมซาลาห์ลูกนี้สวยมาก
On to Salah. And they could just be arrears.
เอาวะ
You never know.
อย่างน้อยก็แก้
They still believe in themselves.
หน้าได้หรอวะ โอ้ลูก นี้ตกส้นมาอย่าง
Well, as you can see, it was a fairly simple finish in the end,
สวยครับแล้ว ซีดานลูก นี้ยิงสวย
but you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
ด้วยครับ แต่ไม่น่าจะทันนะเพราะว่า
And that's exactly what he did.
เหลือเวลาแค่4นาทีครับไม่น่าจะทันเ กมนี้
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
น่าจะแพ้ ไปครับผม
Zinedine Zidane.
อันนี้คือ433นะครับแล้วก็ OVR 104 ครับอ่ะ
Theo Hernandez. And that will be all for this game anyway, and defeat for the visitors.
ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันตัด เกรดกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ไปดูกันนะซีดานดีสุดเพราะยิงเข้านะครับ คนที่ assist คนที่ assist ไม่มีเหรอ คนที่ตอกส้นนี่เวียร่าหรือเปล่าหรือใครนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไป จัดทีมใหม่นะครับเป็น103นะครับ
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
โอเค ครับเกมที่ 2 ครับ
A warm welcome.
เราเปลี่ยนแผนกันมา ที่ 433 holding นะครับ
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
เจออีกฝั่งหนึ่งเป็น 424 นะครับ ผม 433 holding แล้ว ก็ OVR
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
ลดลงนะครับจาก 104 เป็น 103 นะ ครับผม
It is Manchester United against Feyenoord.
เกมแรกเราเจอ OVR 104 เท่ากันนะครับ ลองดูซิเกมนี้
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
ปรับ OVR ลงมานิด หนึ่ง
It has all the ingredients for a really exciting game.
Decent position this for United to find themselves in. And an astute piece of defending.
ซีดาน โมเมดซาร่า
Cruyff.
ที่โยนไคล
Mbappe with it.
โอ้ยลูกนี้จ่ายสวยมากเกือบถึงกุลิตครับ
Edwin van der Sar.
มีเปิดชงมาที่โยนครับครับ
Mbappe.
เอวาเป้ยังไม่เสียบอลแต่โยนครับทำให้เสียบอลจนได้ครับ <laughs>
Well, a long distance effort and a highly respectable one, Stuart.
โอ้ก็ ยิงเกิน
Well, he surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say.
เนี่ยตรงกลางมันจะดูสมดุลกว่าเนี่ยมีเวล่าตรงเนี้ยมาแบบคัด กรองไง
Vinicius Junior.
ถ้า 433มันจะเวล่าจะยืนสูงกว่า
Gullit. Patrick Vieira. Ruud Gullit. Vieira. Vieira.
เวล่าไปไหนแล้วเวล่าไปไหนแล้วเนี่ย
Cruyff. On to Eusebio. Well, somehow the goalkeeper got to it.
โอ้โหลูกนี้ยิงเลย ยูเซบิโอ
Well, nothing comes of it.
ลูกนี้ โยนครับไหลมาที่กุลิตครับ
Gullit.
แม่ลูกนี้กุลิตแตะยาวอยู่แต่
Well, possession lost there.
วิ่งไม่ทันฟันไดเฉยเลย จะแตะเพื่ออะไรเนี่ย
Gullit has it.
ตอนนี้ระบบกำลังประมวลผล
Well, he's certainly not alone.
ฮะยังบอกไม่ถูกว่าจะให้ใครดี
And the keeper flings himself at the ball.
โอ้ลูก นี้ ฟาเดอร์ซายังมีสติครับ ปัดออกไปได้ เปิดมาแล้วก็ได้มงไหมได้มงไม่ได้ม งครับ
Both hands on it. Good goalkeeping.
บอลอยู่กับฟานเดอร์ซาร์เปิดไปมีใครมงไหมเนี่ยไม่มีอยู่
Johan Cruyff.
มงตั้งมาครับกุลิตเก็บ ไว้ได้
Well, he was in the right place to intercept.
ซัมโบต้าเอ้าซัมโบต้าจ่ายพลาด ลูกนี้ไหลมาที่ประธานเป้ครับประธานเป้
Mbappe.
จะไปแล้วนี่ไงส่งให้ที่โมซาลาครับโอ้
This is Salah.
โหหมดเวลาก่อน
And there it is, the half-time whistle.
กำลังจะไปได้ เดี๋ยวไปดูกันต่อในครึ่งหลังฮะน่าจะ6ขึ้นไปหลายๆคนนะ โอ้โยนครับ 5.8 นะครับที่เหลือ6กันทั้งหมดเลย นะ
Into the second half then, and these two sides
อาจ จะจังหวะที่ยิงไกลแหละนะครับ เขาเรียกว่าตัดสินใจพลาดไปนิดนึง
are locked together. Just can't really choose between them at the moment.
ไม่น่าจะยิงไกล จังหวะนั้นเลยทำให้แต้ม
At times they make passing look easy.
เหลือ 5.8 นะครับ
Moving the ball effectively.
นี่ไงกุลิตนั่นละนั่นละ
In it goes!
โอ้โห
The opening goal of this contest.
โอ เค 433 holding ดูจะโอเคกว่านะอาจจะ ถ้าเราจะเอา OVR 104 เราอาจจะจำเป็นจะต้องปรับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกไป
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
แล้วก็ เอาเมสซี่เข้ามาแทนนะฮะ
That's a brilliant goal from a top-class player.
คือนำไปก่อนที่1-0ครับ อาจจะแพ้ทางกันก็ได้ครับ
So back in action, and it's up to United now to be inventive.
433 holding เจอ กับ 424 นะครับ
Vieira
ของนี้ก็มันเกี่ยวกับแผนด้วยนะ นักเตะ
is with Vinicius Junior.
การ มาร์กการประกบตัวอะไรพวกนี้มันอาจจะแบบลง ล็อกกันนะครับ
Gullit has it. Well, can they open up the defence here?
ลูกนี้
Good-looking sequence, this.
วีเอล่าจะไปเองไหม
Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
ที่ยูเซครับออกมาทางขวา ให้ที่เมสซี่เมสซี่เปิดบอลมาแล้วแล้วได้หม่งด้วยนะ นั่น
Oh, could be an opportunity here. Well, a bit short with the clearance, and the problem not completely solved.
โอ้โหได้หม่งตลอดเลยอะ ไปฮะจังหวะโต้กลับแล้วโยนครับจับบอลแล้ว
Danger averted for now.
มาที่ประธานเป้ไหลออกมาทางขวาให้ที่ซีดาน ครับผม
Zinedine Zidane.
ซีดานหลุดเดี่ยวไป 1-1 กับใครสักคนซีดานมองไปไม่ได้แล้ว
Zidane. Mbappe.
คืนกันมาอย่างนี้แล้ว พลิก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 โอ้โห
Opportunity here. In it goes!
ยิงเองเลย
That will greatly help the cause.
โอ้โหยิงเองเลย ครับผมขึ้นนำ
Now they only need to keep concentration levels high.
ไปที่ 2-0ครับผม ยิงเองไม่เกรงใจใครเลยจังหวะนี้
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
นี่ครับ ลูกนี้ฝากบอล ไว้กันกับวีเอล่านะครับหรือประธานเป้ไม่แน่ใจให้เป็นเอ็มบัปเป้แหละ
He's strong, well-balanced and skillful. That's a top-class finish.
แล้วก็ ยิงเองฮะเสาแรกไปครับ
So back underway with the lead standing at 2-0.
อ้าวลูกนี้รู้สึกว่าระบบจะเลือกเรานะ ครับเป็นฝ่ายชนะนะครับจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งจ่ายบอลพลาดตลอดเลยนะ
Patrick Vieira. And into the last 15 minutes of action.
คือ เกมนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ
Now, let's see what they can do here.
ขึ้น อยู่กับระบบแหละนะครับโดยเฉพาะ manager เนี่ยโอ้โหกำลังจะ ยิง
Well, it came to nothing in the end.
โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังจะปั่นโค้งๆแล้วเมื่อกี้
Vieira. And it's with Eusebio. Johan Cruyff.
เอาลูกนี้ตัดได้ครับมันนี่จังหวะโต้กลับแล้ว
Patrick Vieira.
ได้ไหมได้อีกลูกไหมนะได้อีกลูกไหม
Gullit.
87 แล้ว
Mbappe.
คืนกุลิเถอะ กุลิ พลิกมาอีกทีโอ้
Gullit has it.
โห
And putting it back.
จะจ่ายออกไปทำไมอีกอ่ะ
And so the final whistle here.
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดฮะ จะเป็นซีดานนะครับผมยิง1 assist 1นะฮะก็ได้คะแนนไปที่ 9.3 นะครับรองลงมาก็จะเป็น กุลิตครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ก็เป็นอันดับ3นะครับเนาะก็ถือว่า มันก็หลายๆอย่างปัจจัยนะครับที่ส่งผลให้มีโอกาสแพ้มีโอกาสชนะนะครับก็1ก็เกี่ยวกับนักเตะนะครับ2ก็แท็กติกนะครับการ train แผนต่างๆนานาทุกอย่างรวมกันหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือระบบวันนั้นจะให้ใครเป็นคนชนะนะครับอันนี้ก็บอกยากเหมือนกันนะครับ โอเคก็ถ้ายังไงก็ลองเอาไปตามดูแล้วกันนะครับแผนนี้นะครับนะมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับมันไม่ได้เฉพาะแท็กติกอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ว่าถ้าแท็กติกที่แชร์ให้ได้ก็ประมาณครับความเร็ว2ระยะส่งบอล1นะครับ การบุกนะครับอิสระในเรื่องของเกมรุกก็2-1-2อิสระนะครับแล้วก็เกมรับก็จะเป็น2-1-2เช่นกันครับแล้วก็คุมพื้นที่นะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับมาไปไต่แรงให้เป็นแชมเปี้ยนทุกคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ